อ่านว่าเราทั้งหลายยังบุคคลนั้นให้ตายแล้วจะกระทำซึ่งพลีกรรมแก่ท่านด้วยเลือดและด้วยเนื้อและเลือดของบุคคลนั้นนั่นเทียวดังนี้ อยู่ในดงนั้นย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นในวันที่7อันว่าโจรผู้เจริญที่สุดขึ้นแล้วสู่ต้นไม้แลดูอยู่ ซึ่งชนซึ่งมนุษย์ทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งบุรุษนั้นผู้มาอยู่ได้ให้แล้วซึ่งสัญญาแก่โจรทั้งหลาย อ่านว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นรู้แล้วซึ่งความที่แห่งบุรุษนั้น เป็นผู้เข้าไปแล้วสู่ท่ามกลางแห่งดง ล้อมรอบแล้วจับแล้วซึ่งบุรุษนั้นกระทำแล้วซึ่งการมัดอย่างมั่น สีแล้วซึ่งไฟด้วยไม้อันเป็นไปกับด้วยประโยชน์เกื้อกูลแก่ไม้สีไฟ คร่าไปพร้อมแล้วซึ่งฟืนทั้งหลายกระทำแล้วซึ่งกองแห่งไฟกองใหญ่ถากแล้วซึ่งเหลาทั้งหลายอันว่าบุรุษนั้นเห็นแล้วซึ่งกิริยานั้นของโจรทั้งหลายเหล่านั้นถามแล้วว่า ข้าแต่นายอันว่าสัตว์ทั้งหลายมีสุกรและเนื้อเป็นต้นย่อมปรากฏในที่นี้หาไม่ได้นั่นเทียว อันว่าท่านทั้งหลายย่อมกระทำซึ่งวัตถุนี้เพราะเหตุอะไรดังนี้ อันว่าโจรทั้งหลายกล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายยังท่านให้ตายแล้วจะกระทำซึ่งพลีกรรมแก่เทวดา ด้วยเลือดและเนื้อของท่านดังนี้ อันว่าบุรุษนั้นผู้อันภัยแต่ความตายคุกคามแล้วไม่คิดแล้วซึ่งอุปการะนั้นของภิกษุทั้งหลายรักษาอยู่ซึ่งชีวิตของตนอย่างเดียวนั่นเทียวกล่าวแล้วอย่างนี้ว่า ข้าแต่นายอันว่าเราเป็นคนเคี้ยวกินซึ่งของอันเป็นเดนเป็นกินแล้วซึ่งภัตอันเป็นเดน เป็นผู้เติบโตแล้วย่อมเป็น เชื่อว่าบุคคลผู้เคี้ยวกินซึ่งของอันเป็นเดนเป็นคนกาลกินีย่อมเป็น ส่วนว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแม้ออกแล้วจากตระกูลใดจากตระกูลนั้นบวชแล้วเป็นกษัตริย์เทียวย่อมเป็น อันว่าภิกษุทั้งหลาย31ย่อมอยู่ในที่โน้นอันว่าท่านทั้งหลายยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นให้ตายแล้วจงกระทำซึ่งกรรมเถิดอันว่าเทวดาจักยินดีต่อท่านทั้งหลายเกินเปรียบดังนี้ อันว่าโจรทั้งหลายฟังแล้วซึ่งคำนั้นคิดแล้วว่า อันว่าบุรุษนั้นย่อมกล่าวซึ่งคำอันเจริญอันว่าประโยชน์อะไรด้วยคนกาลกินีนี้อันว่าเราทั้งหลายยังกษัตริย์ทั้งหลายให้ตายแล้ว จากกระทำซึ่งพลีกรรมดังนี้กล่าวแล้วว่า อันว่าเจ้าจงมาอันว่าเจ้าจงแสดงซึ่งที่เป็นที่อยู่ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นดังนี้กระทำแล้วซึ่งบุรุษนั้นนั่นเทียวให้เป็นผู้แสดงซึ่งหนทาง ไปแล้วสู่ที่นั้นไม่เห็นแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายในท่ามกลางแห่งวิหารถามแล้ว ซึ่งบุรุษนั้นว่า อันว่าภิกษุทั้งหลายย่อมอยู่ณที่ไหนดังนี้ จบประโยคเก่งที่3ที่40อันว่าบุรุษนั้นรู้แล้วซึ่งกติกาวัตรของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้อยู่แล้วสิ้นเดือนทั้งหลายสอง กล่าวแล้วอย่างนี้ว่า อันว่าภิกษุทั้งหลายนั่งแล้วในที่เป็นที่พักในกลางคืนและที่เป็นที่พักในกลางวันทั้งหลายของตน